ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนิเทศติดตาม ผลการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาในปีการศึกษา 2545 และได้จัดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2546 ในช่วงชั้นที่ 3 และช่วงชั้นที่ 4 และมีการปรับปรุงในปีการศึกษา 2559 ถึง 2565 โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม ได้จัดทำตามหลักสูตรแกนกลางของประเทศ ซึ่งมีจุดประสงค์ที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนที่มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้น มีความสามารถในการประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อตามความถนัด และความสามารถของแต่ละบุคคล การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม ได้ดำเนินการโดยวิเคราะห์หลักสูตร จุดหมายของหลักสูตร สาระการเรียนรู้ และมาตรฐานการเรียนรู้ช่วงชั้น ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้รายปีให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าหมาย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่ให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยนำเอาสาระความรู้ด้านต่างๆ ตามสัดส่วนให้เหมาะสมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามไว้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมจัดการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพ มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวสู่มาตรฐานสากล สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ความสามารถในการสื่อสาร มีความสามารถในการรับและส่งสาร การเจรจาต่อรองเพื่อขจัดและลดปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ตลอดจนการเลือกใช้วิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยคำนึงผลกระทบที่มีต่อตนเองและสังคม 2. ความสามารถในการคิด เป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และคิดอย่างสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดเป็นระบบ 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา เป็นความสามารถในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เผชิญได้อย่างถูกต้องเหมาะสม บนพื้นฐานของหลักเหตุผล คุณธรรม และข้อมูลสารสนเทศ 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต เป็นความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงาน และการอยู่ร่วมกันในสังคม 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เป็นความสามารถในการเลือกใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลกดังนี้ 1. รักชาติศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ คุณลักษณะเฉพาะ หลักสูตรโรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะเฉพาะดังนี้ 1. เป็นเลิศวิชาการ 2. สื่อสารได้อย่างน้อย 2 ภาษา 3. ล้ำหน้าทางความคิด 4. ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ 5. ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม กลุ่มสาระการเรียนรู้ การพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดความสมดุลต้องคำนึงถึงหลักการพัฒนาการทางสมองและพหุปัญญา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงกำหนดให้ผู้เรียนเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ 1. ภาษาไทย 2. คณิตศาสตร์ 3. วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 4. สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 5. สุขศึกษาและพละศึกษา 6. ศิลปศึกษา 7. การงานอาชีพ 8. ภาษาต่างประเทศ สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 67 มาตรฐานดังนี้ สาระการเรียนรู้พื้นฐาน เรียน 3 ปี ปีละ 880 ชั่วโมง รวม 2,640 ชั่วโมง ได้แก่รายวิชาดังต่อไปนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ จำนวน 360 ชั่วโมง 9 หน่วยการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี จำนวน 240 ชั่วโมง 6 หน่วยการเรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน 480 ชั่วโมง 12 หน่วยการเรียน สาระการเรียนรู้เพิ่มเติมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จำนวน 680 ชั่วโมง จำนวน 17 หน่วยการเรียน ให้เลือกจากรายวิชาในสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ต่อไปนี้ 1. สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้าที่พลเมือง 2. สาระการเรียนรู้ศิลปะ ศิลปะ ดนตรีสากล 3. สาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน 4. สาระการเรียนรู้มาตรฐานสากล การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง 5. สาระการเรียนรู้การงานอาชีพ งานเกษตร ไม้ดอก ไม้ประดับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนจำนวน 360 ชั่วโมงได้แก่ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เกณฑ์การจบการศึกษา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดเกณฑ์กลางสำหรับการจบการศึกษาเป็น 3 ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เกณฑ์การจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ผู้เรียนเรียนรหัสวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมไม่เกิน 81 หน่วยกิต โดยเป็นรหัสวิชาพื้นฐาน 63 หน่วยกิต และรหัสวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ผู้เรียนต้องได้หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 77 หน่วยกิต โดยเป็นรหัสวิชาพื้นฐาน 63 หน่วยกิต และรหัสวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 14 หน่วยกิต 3. ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 5. ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด เกณฑ์การจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. ผู้เรียนเรียนวิชารหัสพื้นฐานและเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 81 หน่วยกิต โดยเป็นรหัสวิชาพื้นฐาน 39 หน่วยกิต และรหัสวิชาเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนต้องได้หน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 77 หน่วยกิต โดยเป็นรหัสวิชาพื้นฐาน 39 หน่วยกิต และรหัสวิชาเพิ่มเติมไม่น้อยกว่า 38 หน่วยกิต 3. ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียน ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 4. ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 5. ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด สำหรับการนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การจัดการเรียนรู้ โครงสร้างรายวิชา โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมมีการจัดกลุ่มมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ที่มีความสัมพันธ์กันและเวลาในแต่ละหน่วยการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีการวิเคราะห์แก่นความรู้ของทุกตัวชี้วัดในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ มาจัดทำสาระสำคัญ ความคิดรวบยอด อย่างชัดเจนและเหมาะสมและครบทุกหน่วยการเรียนรู้ มีการตั้งชื่อหน่วยสะท้อนให้เห็นถึงสาระสำคัญในหน่วยการเรียนรู้นั้นๆ ให้น่าสนใจและเหมาะสมกับความสามารถ วัย และความสนใจของผู้เรียน กำหนดสัดส่วนเวลาเรียนแต่ละหน่วยการเรียนรู้อย่างเหมาะสม โดยเมื่อรวมทุกหน่วยแล้วมีเวลาเรียนเท่ากับเวลาเรียนตามหลักสูตร และกำหนดสัดส่วนน้ำหนักคะแนนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้อย่างเหมาะสม รวมตลอดทั้งปี รวม 100 คะแนน ด้านหน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมมีหน่วยการเรียนรู้ครบทุกหน่วยการเรียนรู้และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสาระสำคัญความคิดรวบยอด สาระการเรียนรู้ สมรรถนะของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างถูกต้องเหมาะสม มีความสอดคล้องกัน ในหน่วยการเรียนรู้มีการกำหนดชิ้นงาน ภาระงาน การวัดและการประเมินผลให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนรู้ และมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านแผนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมกำหนดให้ครูมีการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ให้ครบองค์ตามองค์ประกอบที่สำคัญทุกหน่วยการเรียนรู้ โดยให้ใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับจุดเน้น สู่การพัฒนาผู้เรียนตามความสามารถและทักษะ ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และหลักสูตรของโรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมมีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 โดยมีการใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาเป็นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนก่อนการนำแผนไปใช้จริง ครูได้มีการประเมินแผนทุกครั้ง และเมื่อใช้แผนในการสอนเรียบร้อยแล้ว ครูจึงได้มีการนำแผนการจัดการเรียนรู้มาปรับปรุงต่อไป การพัฒนาหลักสูตรอย่างยั่งยืน โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมมีการพัฒนาหลักสูตรอย่างยั่งยืน โดยมีการนิเทศและประเมินการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง และมีการนำผลการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษามาวางแผนในการพัฒนาหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริมขอขอบพระคุณหน่วยงานศึกษานิเทศ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่าน ที่ให้คำปรึกษาและให้ความร่วมมือ จนการดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนประชารัฐวิทยาเสริม สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ